เรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฆาตกรคนหนึ่งนะที่มีการถ่ายรูปก่อนที่จะจัดการกับเหยื่อนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในคดีที่โรคจิตและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งของอเมริกาเลยทีเดียวเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามกันในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อผม diamond phachara
และฝนปัญญาวดีค่ะกับลึกลับจับมาเล่า EP ที่
168 ครับ
ใช่แล้วนะคะ EP นี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในลักษณะคดีที่แบบแปลกๆเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่แล้วซึ่งเรื่องราวในวันนี้อย่างที่เล่าไปนะครับว่ามันเป็นเรื่องราวของการถ่ายรูปก่อนที่จะจัดการกับเหยื่อนะซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวเรื่องนึงเลยนะโดยที่เดี๋ยวมันก็มีการลงหมายเหตุไว้นะครับว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันอาจจะแบบฟังดูแล้วน่ากลัวสำหรับใครบางคนนะครับแล้วก็รูปที่น้ำมันนำมาเล่าเนี่ยหรือว่านำมาประกอบเนี่ยอาจจะดูน่ากลัวไปซะหน่อยนึงด้วย
แต่ก็อาจจะถูกใจสาย dark ก็ได้นะ
ใช่ก็เป็นว่าเรื่องราวในวันนี้จะน่าสนใจแค่ไหนเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับแล้วก็วันนี้ก่อนจะไปดูกันเนี่ยก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามกันในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ได้เลยครับ เรื่องราวที่ไดมอนด์จะนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้นะครับไดมอนด์จะพยายามเซ็นเซอร์พวกเนื้อหาต่างๆนะครับแต่จะมีคำเตือนอยู่อย่างหนึ่งก็คือรูปที่ไดมอนด์จะนำมาให้กับเพื่อนๆดูทุกคนในวันนี้นะครับมันจะเป็นรูปจากเหตุการณ์จริงรูปเหยื่อของจริงนะครับที่ตัวฆาตกรเนี่ยเขาได้มีการบันทึกเอาไว้แล้วไดมอนด์เนี่ยก็เลยจะนำมาเปิดให้กับเพื่อนๆดูนะครับซึ่งใครที่มีความละเอียดอ่อนในการดูเรื่องราวอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตัวรูปมันเองอาจจะไม่ได้ดูน่ากลัวหรอกเพียงแต่ว่ามันเป็นรูปที่ตัวฆาตกรนะครับอย่างที่เมื่อกี้น้ำมันบอกไปนะว่ามันมีการบันทึกเอาไว้ก่อนที่จะลงมือฆาตกรรมดังนั้นพูดง่ายๆมันคือรูปก่อนที่เหยื่อจะสิ้นใจนั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครที่รู้สึกว่าเนื้อหาตรงนี้เนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนนะมันก็ขอแนะนำให้ฟังเพียงแต่เสียงเท่านั้นนะครับและเดี๋ยวเรื่องราวในวันนี้จะน่าสนใจแค่ไหนเนี่ยมาฟังกันต่อเลยวันที่ 29 กรกฎาคมปี 1957 ที่เมืองลอสแองเจลิส จูดี้ดูนส์นะครับซึ่งเป็นนางแบบสาววัย 19 ปีเนี่ยเธอได้เรียกช่างซ่อมโทรทัศน์นะครับมาซ่อมโทรทัศน์ให้เธอที่ห้องพักของเธอโดยในวันนั้นเนี่ยเธอเพิ่งกลับมาจากฟลอริดาระหว่างการที่ซ่อมนะครับช่างเนี่ยก็มีการพูดคุยกับเธอตามปกตินะแล้วด้วยความที่ว่าจูดี้เนี่ยเธอเป็นคนที่มีความสวยอย่างมากแถมหุ่นเธอยังดีอีกด้วยช่างคนนั้นเนี่ยจึงบอกว่าจริงๆแล้วเขามีงานเสริมอีกงานหนึ่งนะครับนั่นก็คือเป็นช่างภาพถ่ายแมกกาซีนนั่นเอง จึงอยากจะเชิญชวนเธอเนี่ยให้มาถ่าย magazine กับเขาเหมือนกัน โดยเขาพยายามจะอธิบายนะครับว่า magazine ที่เขาถ่ายเนี่ยเขาสนใจเธอเพราะว่าเธอมีหน้าตาและรูปร่างที่ตรงกันกับ brief งานของเขานะครับ ซึ่งตัวคอลเลกชัน brief งานของเขาเนี่ยมันอาจจะดูแปลกไปสักหน่อยนะ แต่เธอเนี่ยตรงกับสิ่งที่เขาต้องการเป็นอย่างมาก นั่นก็คือคอลเลกชันหญิงสาวถูกมัดและเอาผ้าอุดปากนั่นเอง เพื่อนๆฟังเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันประหลาดใช่ไหมว่ามันคอลเลกชันอะไร มันก็คือคอลเลกชันที่เหมือนกับว่าจับผู้หญิงมามัดมือแบบไขว้หลังหรือมัดมืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาผ้าไปอุดปากเอาไว้ ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นคอลเลกชันใหม่ของเขาที่เขาอยากจะนำมาเสนอให้กับชาวโลกหรือว่าชาวอเมริกาเนี่ยรับรู้ว่าเอ๊ะนี่ไอคอลเลกชันมันมีคอลเลกชันอะไรใหม่ๆนี้เผื่อจะเป็นช่องทางขายได้มากขึ้นนั่นเอง แล้วไอคอลเลกชันที่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะนำเอาไปลงหนังสือพิมพ์ magazine ชื่อดังแห่งหนึ่งของนิวยอร์กนะครับนั่นทำให้เธอเนี่ยพอฟังเรื่องราวต่างๆ แล้วฟังนู่นนี่นั่นแล้ว เธอก็เลยรู้สึกว่ามันมีความน่าเชื่อถือ และมันดูเหมือนกับมีแหล่งอ้างอิงที่มาที่ไปนะ เธอจึงตัดสินใจที่จะรับปากเขาว่าจะรับงานนี้ ทั้งคู่นะครับจึงได้มีการนัดสถานที่ที่จะเจอกันในอีก 2 วันข้างหน้า โดยที่เอาเบอร์โทรของจูดี้มานะครับ2วันต่อมาเนี่ยช่างคนนี้นะครับก็มาตามนัดมารับเธอที่หน้าอพาร์ตเมนต์นะเพื่อที่จะไปถ่ายทำกัน เพราะว่า 2 วันก่อนหน้านี้เนี่ยมีการนัดกันแล้วถูกไหมครับว่าจะต้องไปจัดเตรียมงานเตรียมสถานที่เตรียมทีมงานต่างๆนานา เพราะว่าในการที่ไปถ่ายพวก magazine หรือถ่ายอะไรพวกนี้เนี่ยจะต้องมีพวกทีมงานต่างๆ ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวนั่นเอง เมื่อถึงวันที่ถ่ายทำนะครับ อย่างที่บอกไปว่าชายคนนี้เนี่ยมารับจูดี้ที่หน้าอพาร์ตเมนต์พอรับเสร็จปุ๊บไปถึงสถานที่จริงเนี่ยปรากฏว่าที่สถานที่นะครับมีการจัดเตรียมสถานที่ไปแล้วเรียบร้อยมี prop มีอุปกรณ์การมัดมีอะไรต่างๆนานามากมายเลย แต่สิ่งที่มันแปลกไปก็คือไม่มีทีมงานแม้แต่คนเดียวนะครับ มีเพียงแค่ชายคนนี้คนเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยชายคนนี้จึงได้สั่งให้เธอนะครับไปเปลี่ยนชุดตามชุดที่เขาเนี่ยตั้งใจเอาไว้ และเธอเนี่ยในระหว่างที่กำลังงงๆอยู่ แต่ก็เอ๊ะคิดว่าเดี๋ยวทีมงานคงจะตามมาละมั้งหรือเขาคงจะทำคนเดียวได้อะไรประมาณนี้นะครับจึงได้ไปเปลี่ยนชุดกลับมา ปรากฏว่าพอกลับมาปุ๊บเนี่ยชายคนนี้ก็จับเธอนะครับมัดมือสองข้างตามที่ brief งานกับเธอเลย เธอก็เลยในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดว่ามันมีเรื่องอะไรประหลาดใจนะ ก็ปล่อยให้เขามัดมือไปตามนั้นนะครับ แล้วก็ให้เขาเนี่ยถ่ายรูปต่อไป ในช่วงเวลาที่เขาถ่ายรูปเนี่ยเขาก็จับเธอถ่ายรูปทั้งบนเก้าอี้จับนอนราบกับพื้นจับขึงจับอะไรก็คือตามรูปที่น้ำมันพยายามขึ้นให้กับทุกคนดูเลยนะครับ ซึ่งหลังจากเขาถ่ายจนพอใจแล้วเนี่ยจู่ๆเขาก็หยิบปืนของเขาออกมานะครับ แล้วก็ได้เอามาจี้เธอนะ แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นอดีตนักโทษ และเขาไม่ลังเลเลยที่จะจัดการกับเธอ ดังนั้นอย่าขัดขืนเลยดีกว่า ถ้าขัดขืนเนี่ยเขาไม่รับรองความปลอดภัยของเธอนะครับ เธอในตอนนั้นด้วยความกลัวนะจึงไม่กล้าทำอะไรเลย หลังจากนั้นนะครับเขาจึงได้จัดการถอดเสื้อผ้าเธอออกและย่ำยีเธออย่างโหดร้ายเลยทีเดียวนะครับ และพอหลังจากที่มันเสร็จกิจแล้วเรียบร้อยเนี่ยแทนที่จะปล่อยเธอไปนะ เพราะว่าเขาเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะปล่อยเธอไป ซึ่งมันก็ไม่ได้ปล่อยเธอไปตามสัญญานะครับมันก็ทิ้งเธอไว้แบบนั้นนะแล้วก็ไปนั่งดูทีวีเสร็จแล้วก็กลับมาจัดการกับเธอใหม่อีกแต่ครั้งนี้นะครับหลังจากเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยมันก็บอกเธอว่าโอเคเดี๋ยวจะปล่อยนะคราวนี้ปล่อยจริงๆแหละแต่สัญญานะว่าห้ามไปแจ้งเจ้าที่ตำรวจเด็ดขาดเธอด้วยความกลัวตอนนั้นนะครับก็เลยรับปากเขาไปแล้วบอกว่าไม่แจ้งเจ้าที่ตำรวจแน่นอนเพราะว่าตอนนั้นเธอก็กลัวเรื่องความปลอดภัยของเธอเองนะครับมันจึงได้จับเธอนะครับใส่เสื้อผ้าแล้วก็จับขึ้นไปบนรถนะแล้วก็พาไปที่สถานที่แห่งหนึ่งแต่เธอเองก็ยังโดนมัดมือมัดเท้าอยู่นะครับโดยสถานที่ที่มันไปเนี่ยก็คือออกไปจากนอกเมืองลอสแองเจลิสไปทางตะวันออกนะครับซึ่งจุดมุ่งหมายเนี่ยอยู่ในทะเลทรายใกล้อินดิโอนะโดยที่มันอยู่ห่างไกลจากเมืองลอสแองเจลิสไปถึง 126 ไมล์เลยทีเดียวนะครับคือพูดได้ง่ายเนี่ยมันดูท่าทางราวกับว่าเป็นการโกหกเธอนั่นเองเพราะว่าจริงๆแล้วมันดูไม่น่าจะถ้าจะไปปล่อยจริงๆนะครับไปปล่อยที่ไหนก็ได้แต่นี่เล่นขับไปที่ทะเลทรายที่อยู่ไกลจากตัวเมืองอีกด้วยและพอเมื่อมาถึงตรงจุดนั้นนะครับตัวชายคนนี้เนี่ยดูบริเวณโดยรอบแล้วว่าไม่มีคนจึงจัดการจับเธอลงมาจากรถนะครับและก็จัดการย่ำยีเธออีกรอบนึงหลังจากเสร็จกิจแล้วเรียบร้อยเนี่ยมันจึงสั่งให้เธอเนี่ยใส่ชุดชั้นในแล้วก็ถ่ายรูปเธอเก็บเอาไว้หลังจากถ่ายรูปเธอเก็บเอาไว้เสร็จเนี่ยแทนที่มันจะปล่อยเธอไปตามสัญญานะครับมันก็ใช้เชือกเนี่ยรัดคอเธอจนสิ้นใจแล้วก็จัดการเอาร่างของเธอนะครับไปฝังไว้ในทะเลทรายตรงบริเวณใกล้เคียงแต่ด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันกลัวว่าจะมีคนผ่านมาเห็นนะเพราะบริเวณนั้นมันอยู่ไม่ไกลจากถนนนะมันจึงได้ขุดหลุมฝังไว้เพียงแค่ตื้นๆเท่านั้นแล้วก็รีบหลบหนีออกมาจากที่จูดี้นะครับถูกฝังไว้ที่ตรงนั้นนะทุกคนเนี่ยต่างก็งงว่าจูดี้หายไปไหนเพราะว่าทุกคนต่างตามหาตัวเธอกันอย่างหนักเลยนะแต่ปรากฏว่ามีเจ้าของฟาร์มที่อยู่บริเวณแถวนั้นนะครับพาหมาเนี่ยไปเดินเล่นแล้วปรากฏว่าหมาเนี่ยเห่าเพราะมันไปเจอกับอะไรแปลกๆเข้าแล้วปรากฏว่าสิ่งที่มันเจอนั่นก็คือกะโหลกนั่นเองนะครับชายคนนั้นเนี่ยจึงได้เข้าไปดูบริเวณใกล้เคียงแล้วปรากฏว่ามันมีร่างของมนุษย์ร่างนึงเนี่ยถูกฝังอยู่บริเวณตรงนั้นที่เขาและหมาเจอเป็นเพราะว่าทรายนะครับพอเวลาโดนลมพัดมันก็ออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆและจำได้ไหมครับที่เล่าว่าชายคนที่เป็นฆาตกรเนี่ยเขาฝังร่างของจูดี้เนี่ยเอาไว้เพียงแค่ตื้นๆเท่านั้นนั่นก็ไม่แปลกใจเลยว่าทรายพอนานวันเข้ามันจะไหลออกไหลออกไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตำรวจเนี่ยจึงมาที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ได้ไปเจอกับร่างทั้งร่างเลยทีเดียวและพอนำเอาพวกเสื้อผ้าหรือว่าอะไรไปตรวจสอบนะครับแล้วปรากฏว่ามันตรงกันกับวันที่จูดี้หายตัวไปพูดง่ายๆก็คือมันคือร่างของจูดี้นั่นเองแต่เนื้อเยื่อหรืออะไรพวกนี้เนี่ยย่อยสลายไปหมดแล้วเหลือเพียงแค่กระดูกเท่านั้นซึ่งโชคยังดีนะที่เสื้อผ้าของเธอเนี่ยยังติดอยู่ตามร่างกายนะครับทำให้สามารถระบุตัวตนได้แต่ตำรวจเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นฝีมือของใครกันแน่มาที่เหยื่อรายถัดมานะครับชายคนเดิมเลยชายช่างถ่ายภาพคนนี้หรือไอ้ คนที่มันเป็นนักซ่อมช่างซ่อมโทรทัศน์อะไรเนี่ยซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ห่างจากเหตุการณ์แรกไม่นานเท่านั้นนะครับชายคนนี้เนี่ยได้ไปสมัครเข้าชมรมหาคู่ที่มีชื่อว่า Lonely Heart นะครับแล้วก็ได้ลงในรายชื่อว่าตัวเองเนี่ยชื่อจอร์จวิลเลียมส์โดยวันที่ 8 มีนาคมปี 1958 หรือว่าหลังจากที่จอร์จวิลเลียมคนนี้เนี่ยได้เข้าไปสู่ชมรม Lonely Heart นะครับเขาได้เจอกับเหยื่อรายที่ 2 เธอมีชื่อว่าเชอรี่บริดฟอร์ดอายุ 24 ปีเขาได้ใช้วิธีเดิมนะครับหลอกล่อเหยื่อคนนี้เนี่ยให้ไปถ่ายรูปกับเขาเหมือนเดิมเลยแต่คราวนี้เนี่ยมันหลอกง่ายกว่าตรงที่ว่าคนที่เข้ามาในชมรมนี้เนี่ยต่างเป็นชมรมที่ต้องการที่จะหาคู่อยู่แล้วนะครับนั่นไม่แปลกใจเลยว่าหญิงคนนี้นะครับจะเชื่อใจนายจอร์จวิลเลียมคนนี้แล้วก็ไปถ่ายรูปกับเขาคราวนี้เนี่ยไอ้นายจอร์จวิลเลียมคนนี้นะครับก็ได้ขับรถพาเชอรี่นะครับไปทางทะเลทรายใกล้เคียงกันกับที่เดิมเลยซึ่งเขาก็ได้ขับไปจอดรถในบริเวณที่ลับตาคนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้แหละเดี๋ยวลงไปถ่ายรูปตรงนี้นะแต่แทนที่เขาจะหยิบกล้องถ่ายรูปมาถ่ายเธอนะครับปรากฏว่าเขาเปลี่ยนมาเป็นลวนลามเธอแทนนะครับด้วยความที่ว่าเชอรี่ตอนนั้นเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยนี่มันเพิ่งครั้งแรกเองนะไม่ควรที่จะมาทำเรื่องราวอะไรแบบนี้ก็เลยขัดขืนเขาปรากฏว่าเขาโมโหนะก็เลยหยิบปืนขึ้นมาจี้เธอแล้วก็ขู่จะจัดการกับเธออีกคนนึงนะครับด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยเธอก็กลัวมากเลยเขาจึงจัดการขับรถนะพาเธอไปยังที่เปลี่ยวอีกที่นึงพอไปที่สถานที่แห่งนั้นเนี่ยเธอพยายามร้องขอชีวิตเพราะว่ากลัวว่าเขาจะทำอะไรกับเธอนะครับปรากฏว่าเขาเนี่ยจับเธอมัดมือมัดเท้านะแล้วก็จับไปไว้อยู่ที่เบาะหลังแล้วหลังจากนั้นมันก็จัดการย่ำยีเธอเหมือนกับเหยื่อรายแรกนะครับจนพอใจเลยหลังจากที่มันพอใจแล้วเนี่ยมันจึงได้จัดการถ่ายรูปเธอเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกอีกนะครับซึ่งพอมันถ่ายรูปไปเรื่อยๆถ่ายรูปไปเรื่อยๆจนมันพอใจแล้วเนี่ยมันก็ได้บอกกับเชอรี่ว่าโอเคเดี๋ยวจะปล่อยไปนะแต่ขออย่างหนึ่งได้ไหมขอกางเกงในเธอเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ไหม ตรงนี้เองเดี๋ยวมันก็งงนะว่ามันจะเอากางเกงในไปทำอะไรแต่ด้วยความที่ว่าเชอรี่เนี่ยตอนนั้นเธอไม่สงสัยหรอกเธอคิดอยู่อย่างเดียวว่าจะต้องทำยังไงให้รอดชีวิตกลับบ้านไม่ได้เธอจึงให้กางเกงในเขาไปนะครับแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่เธอหันตัวไปหยิบกางเกงในจะให้เขาเนี่ยไอ้จอร์จวิลเลียมคนนี้เนี่ยก็ได้ใช้เชือกเส้นเดียวกันกับที่ใช้กับเหยื่อรายแรกนะครับรัดคอเชอรี่จนสิ้นใจเลยแล้วปรากฏว่าหลังจากที่เชอรี่สิ้นใจแล้วเนี่ยมันก็จัดการเอาไปฝังไว้ในหลุมทะเลทรายเหมือนเดิมกับเหยื่อรายแรกและก่อนจะจากไปเนี่ยมันได้หยิบกางเกงในของเธอไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเหมือนกับที่มันตั้งใจไว้ในตอนแรกคือถ้าฟังถึงตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกแล้วว่าโหคือฆาตกรคนนี้เนี่ยมันโรคจิตแบบโรคจิตสุดๆเลยเนาะตั้งแต่มีการที่เก็บถ่ายรูปเอาไว้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วมันก็ยังเก็บอุปกรณ์ในการจัดการกับเหยื่อแต่ละรายเอาไว้ใช้ในเหยื่อรายต่อไปอีกด้วยซึ่งเรื่องราวตอนนี้เนี่ยถ้าใครที่ฟังแล้วหดหู่เนี่ยก็มันไม่น่าแปลกใจนะเพราะว่าขนาดตัวดมอนเองยังรู้สึกเลยว่าเรื่องราวนี้มันแย่มากเลยมาที่เหยื่อรายที่3นะครับเธอมีชื่อว่ารูธเมอร์คาโด เธอเนี่ยเป็นนักเต้นระบำเปลื้องผ้านะครับซึ่งไอ้จอร์จวิลเลียมคนนี้เนี่ยไปเจอเธอมาจากการที่เธอเนี่ยลงหนังสือพิมพ์ประกาศหางานนะครับโดยที่เธอเนี่ยต้องการจะหางานเป็นงานนางแบบนั่นจึงเข้าทางเขาเลยเขาจึงติดต่อโทรไปหาเธอทันทีเลยนะครับว่ากำลังหานางแบบอยู่พอดีเลยทั้งคู่จึงได้มีการนัดหมายเจอกันนะครับในวันที่ 23 กรกฎาคมปีเดียวกันนั่นเองเมื่อไปถึงที่ห้องของเธอเนี่ยคราวนี้มันไม่ได้พาเธอไปที่อื่นก่อนนะมันใช้ปืนจี้เธอและก็ย่ำยีเธอที่นั่นอย่างเต็มที่เลยทีเดียวหลังจากเสร็จกิจแล้วเนี่ยมันจึงบังคับให้เธอนะครับขึ้นไปบนรถกับมันและขับรถมุ่งหน้าไปยังทะเลทรายนอกเมืองอีกครั้งพอไปถึงที่ทะเลทรายแห่งนั้นนะครับไปถึงตรงจุดเปลี่ยวจุดไม่มีคนมาจัดการจับเธอมัดมือมัดปากมัดเท้ามัดอะไรทั้งหมดทั้งตัวเลยแล้วก็ถ่ายรูปเธอเก็บเอาไว้และก็ย่ำยีเธออีกนะครับเธอเนี่ยด้วยความกลัวพยายามร้องขอชีวิตนะมันจึงบอกว่าได้ห้ามวิ่งหนีนะเดี๋ยวมันจะปล่อยเธอไปแต่ขออะไรหน่อยได้ไหมมันเนี่ยเห็นเนื้อผ้าของกางเกงในเธอแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะนุ่มดีขอจับหน่อยได้ไหมในตอนนั้นนะครับเธอก็ไม่มีทางเลือกนะมันอยากจะทำอะไรก็ให้ทำทำไปเธอจึงได้ปล่อยให้มันจับกางเกงในไปนะครับแต่พอที่มันเอามือลูบคลำกางเกงในเธออยู่สักพักจู่ๆมันก็หันมาเอาเชือกเส้นเดิมกับเหยื่อ2รายแรกเนี่ยมาจัดการกับเธออีกนะครับโดยที่ตอนแรกเนี่ยมันสัญญากับเธอซะดิบดีเลยว่ามันจะปล่อยเธอไปหลังจากที่ขอจับกางเกงในนะกลายเป็นว่าเธอก็กลายเป็นเหยื่อรายที่3ของไอ้จอร์จวิลเลียมคนนี้อีกครั้งนะครับหลังที่มาจัดการเธอเสร็จแล้วมันก็ถ่ายรูปเธอเก็บเอาไว้อีกนะแล้วก็จัดการฝังเธอไว้ในหลุมทรายที่อยู่บริเวณแถวนั้นเหมือนเดิมซึ่งในตอนนี้เนี่ยตำรวจนะครับก็ไม่ได้เจอหรอกเพราะว่าเหยื่อ2รายหลังเนี่ยมันอยู่ในทะเลทรายนะครับแล้วก็ไม่มีใครไปพบเจอนั่นก็แปลว่าในตอนนี้เนี่ยมีคนพบเจอ เหยื่อจากการก่อคดีเนี่ยเพียงแค่รายเดียวคือรายแรกเท่านั้นนั่นทำให้ฆาตกรคนนี้เนี่ยยังไม่ถูกตามล่านะครับหลังจากเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยไอ้จอร์จคนนี้นะก็ได้ไปเจอกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับที่กำลังร้อนเงินหางานอยู่พอดีเขาจึงได้เสนองานนางแบบให้เธอเหมือนเดิมนะครับแล้วปรากฏว่าเขาก็ได้ใช้ลูกไม้เดิมๆเลยพาเธอออกไปนอกเมืองในขณะที่กำลังพาเธอออกไปนอกเมืองนะครับผู้หญิงคนนี้รู้สึกแล้วว่าเอ๊ะทำไมสถานที่ที่พาเราไปเนี่ยมันแปลกๆวะมันดูท่าทางไม่น่าจะใช่ที่ที่ใช้ถ่ายรูปเลยเธอจึงได้เริ่มรู้สึกแบบเหมือนกับเอะใจแล้วว่ามันจะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเธอแน่ๆจนกระทั่งกว่าเธอจะรู้ตัวเนี่ยมันก็สายไปแล้วนะครับเพราะว่านายจอร์จคนนี้เนี่ยก็ได้หยิบปืนขึ้นมานะแล้วก็พยายามจะจี้ขู่เธอบังคับให้เธอถอดเสื้อผ้าออกในตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าเธอเตรียมใจไว้แล้วว่าจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีเธอจึงได้เข้าไปคว้าแย่งปืนกับเขานะครับทั้งสองเนี่ยก็ได้มีการต่อสู้แย่งกันไปแย่งกันมานะในบนรถนะครับไอ้ที่น้ำมันเล่าอยู่นี่คือแย่งกันบนรถในตอนที่กำลังจอดอยู่นะไม่ใช่ตอนขับรถนะครับก็คือจอดอยู่ในที่เปลี่ยวปุ๊บหยิบปืนออกมานี่ก็เลยขัดขืนและสู้กันอยู่บนรถอ่ะเพื่อนๆพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็แย่งกันไปแย่งกันมาจนสุดท้ายเนี่ยตัวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ได้ปืนของเขามานะครับแต่ไอ้จอร์จคนนี้เนี่ยมันไม่กลัวตายนะมันพุ่งกระแทกเธอนะครับจนทะลุออกมาจากประตูเลยและทั้งสองก็ไปลงไปนอนคลุกกันแย่งปืนนะครับแต่ด้วยความที่ว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ใกล้ถนนมากๆเลย รถสายตรวจเนี่ยขับผ่านมาพอดีจึงเข้าช่วยเหลือเธอไว้นะครับและไอ้จอร์จวิลเลียมคนนี้เนี่ยก็เลยได้โดนตำรวจนะครับจับกุมตัวในวันนั้นเขาจึงได้สารภาพกับทางตำรวจว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ชื่อจอร์จวิลเลียมแต่เขาได้ชื่อ harvey glatman และเดี๋ยวเราต้องไปฟังกันต่อนะครับว่าไอ้นาย harvey glatman คนนี้เนี่ยมันเป็นใครมาจากไหนและการที่เขามาก่อคดีแบบนี้ก่อคดีแบบโรคจิตขนาดนี้เนี่ยเขาทำไปเพราะอะไรและเกิดอะไรขึ้นกับเขาต่อไปนะครับเราจะต้องไปฟังกันในวิเคราะห์เคสเลยว่าปมในวัยเด็กของเขาเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่สลับซับซ้อนหรือมีอะไรหรือเปล่าถึงทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นแบบนี้ไปฟังกันต่อในวิเคราะห์เคสวันนี้ได้เลยครับ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รู้ตัวตนจริงๆของเขาแล้วนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีชื่อว่านาย harvey glatman ซึ่งฝนจะเรียกว่านายฮาวิแล้วกันเขาได้เกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมปี 1927 ในย่านบรอนซ์ของเมืองนิวยอร์กแต่ว่าได้มาเติบโตอยู่ที่รัฐโคโลราโดซึ่งครอบครัวของเขาเนี่ยก็เป็นครอบครัวที่มีฐานะปานกลางนะแล้วก็เป็นครอบครัวชาวยิวและถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นเด็กไม่เข้าพวกกับเพื่อนๆในชั้นเรียนมีนิสัยแปลกๆแล้วก็มีพฤติกรรมที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะต่อต้านสังคมแถมยังเป็นเด็กที่มีพฤติกรรมบ้ากามแล้วก็ซาดิสมากๆด้วยโดยเมื่ออายุ 12 ขวบพ่อกับแม่เนี่ยก็ได้สังเกตเห็นรอยบางอย่างที่ตัวเขาซึ่งมันเป็นรอยสีแดงเหมือนกับเป็นรอยเชือกเหมือนเป็นรอยถูกรัดคออะไรทำนองนี้ซึ่งทำให้พ่อแม่เนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลมากๆเลยนะว่าตัวของฮาวิเองหรือว่าลูกชายเขาเนี่ยไปโดนใครทำร้ายมาหรือเปล่าแต่หลังจากที่มีการคุยกันแล้วก็พยายามบังคับเพื่อที่จะถามว่าใครเป็นคนทำให้เขาเป็นแบบนี้สุดท้ายแล้วเขาก็สารภาพว่าตัวเขาเองนี่แหละเป็นคนทำซึ่งรอยแดงดังกล่าวเนี่ยมันเกิดจากการที่เอาเชือกเนี่ยมาผูกรัดคอตัวเองแล้วแขวนตัวเองห้อยจากคานห้องหลังคาเพื่อให้บรรลุจุดสุดยอดอะไรทำนองนั้นซึ่งเขาเนี่ยชอบการรัดคอมากๆเพราะว่าเวลาที่รู้สึกหายใจไม่ออกเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกพึงพอใจตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมนะว่าที่จริงๆแล้วพ่อกับแม่ควรที่จะมองเห็นได้แล้วว่าลูกของตัวเองเนี่ยมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าทีเนี้ยด้วยความกังวลใจตรงนี้นั่นแหละมันก็เลยทำให้ทั้งสองเนี่ยได้มีการไปปรึกษาแพทย์นะว่าลูกของตัวเองเนี่ยเป็นอะไรไหมแต่แพทย์ประจำครอบครัวเนี่ยก็ได้แนะนำว่าไม่มีอะไรต้องห่วงเพราะว่าเขาเนี่ยอายุยังน้อยและก็คิดว่าเมื่อโตไปเรื่อยๆแล้วพฤติกรรมหรืออะไรที่มันแปลกๆแบบนี้มันอาจจะหายไปเองตามช่วงวัยและยังแนะนำว่าให้ส่งเสริมให้ฮาวิเนี่ยไปทำกิจกรรมอื่นๆบ้างไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการเล่นกีฬาให้มากขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้เขาเนี่ยมาหมกมุ่นในเรื่องนี้แต่แล้วก็ดูเหมือนกับว่าแพทย์คนนี้คิดผิดเพราะว่าเมื่อฮาวิได้โตขึ้นพฤติกรรมเหล่านี้ก็ยังคงอยู่แถมยังมีอาการบ้ากามเนี่ยหนักขึ้นกว่าแต่เก่าอีกด้วยแต่นอกเหนือจากพฤติกรรมที่แปลกประหลาดเนี่ยจริงๆนายฮาวิก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มี IQ สูงถึง 130 เลยทีเดียว ถ้าพูดง่ายๆก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะฉลาดเลยแหละ โดยที่นิสัยอย่างอื่นเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นเด็กที่ขี้อาย แต่ก็เป็นคนที่เรียนเก่งคนหนึ่ง เชื่อฟังคำสั่งสอนของครู ดูมีมารยาทสงบเสงี่ยมอะไรทำนองนั้น มีอย่างเดียวก็คือเข้ากับเพื่อนไม่ได้แค่นั้นเอง ซึ่งจากตอนเด็กๆเนี่ยที่หลายคนสังเกตพฤติกรรมเนี่ยเรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่ทำตัวน่ารักกับคุณครู แต่ว่าไม่น่ารักกับเพื่อนร่วมห้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ในสมัยก่อนเนี่ยเพื่อนผู้หญิงในโรงเรียนเนี่ยก็ต่างรู้จักกันว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ดูแล้วไม่น่าคบหาด้วย เพราะว่าเป็นผู้ชายที่ดูแบบสูงผอมแล้วก็หูใหญ่นะ เป็นลักษณะที่แบบผู้หญิงไม่ชอบ เขาก็เลยได้ฉายาว่าเป็นกระรอก และก็อย่างที่ฝนบอกนะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีพฤติกรรมที่แบบทำตัวดีกับครูเท่านั้น กับเพื่อนผู้ชายเนี่ยก็แทบจะไม่ได้คบใครอยู่แล้ว แต่กับเพื่อนผู้หญิงเขาก็มักจะทำตัวเรียกร้องความสนใจแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นการขโมยกระเป๋าจากผู้หญิงที่ตัวเองชอบ พอขโมยเสร็จเนี่ยก็พาวิ่งหัวเราะชอบใจอะไรทำนองนั้น แถมยังมีการกลั่นแกล้งต่างๆนานาอีกด้วยนะ คือถ้าจะให้พูดก็คือว่ามีการแสดงออกที่แสดงออกไม่เป็น แล้วก็ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงกับผู้หญิงที่ตัวเองชอบนั่นแหละ จนกระทั่งเมื่อฮาวิอายุได้ 17 ปี เขาเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจกับชีวิตปกติของเขาที่แบบเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ แล้วจู่ๆเนี่ยเขาก็เลยได้ผันตัวแล้วก็กลายไปเป็นหัวขโมยเฉยเลย ซึ่งพฤติกรรมของเขาคือชอบที่จะไปบุกอพาร์ตเมนต์ผู้หญิง แล้วก็ชอบเอาเชือกเนี่ยมารัดคอเหยื่อ ก่อนที่จะลงมือข่มขืนแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ ตัวของฮาวิเองก็ทำแบบนี้อยู่บ่อยๆ จนกระทั่งคืนนึงเขาได้มีการเอาปืนเด็กเล่นเนี่ยไปขู่ผู้หญิงคนนึงแล้วก็บังคับให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเปลื้องผ้านะ และเขาเนี่ยกำลังที่จะข่มขืน แต่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยบังเอิญส่งเสียงร้องเสียงดังขึ้นมานะจนทำให้คนข้างบ้านหรือคนในละแวกนั้นเนี่ยได้ยินเสียงเข้า ตัวเขาเองเนี่ยก็เลยตกใจด้วยก็เลยรีบวิ่งหนีไป แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่รอดนะถูกตำรวจจับได้ทำให้เขาเนี่ยก็ได้เข้าคุกไปแล้ว1รอบในวัยเพียงแค่ 17 ปี แต่อยู่ได้ไม่นานสุดท้ายแล้วก็ถูกประกันตัวออกมา และหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาออกมาเขาก็ได้กลับมาใช้ชีวิตปกติ แล้วก็ย้ายบ้านไปอยู่เมืองอื่นแทน แต่การที่จะออกมาแล้วแทนที่จะคิดได้อะไรทำนองนี้ เขาก็ได้เริ่มลงมือก่อเหตุอีกครั้ง แต่รอบนี้เนี่ยเขาได้ใช้อาวุธปืนจริงๆ ในการปล้นสิ่งของตามหอพักผู้หญิง และหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกจับกุมตัวแล้วก็เข้าคุกไปอีกรอบนึง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นการเข้าคุกรอบที่2แล้ว และพอออกจากรอบ2ปุ๊บเนี่ยก็กลับมาก่อเหตุซ้ำอีกครั้งหนึ่งตามที่ไดมอนด์เนี่ยได้เล่าไปก่อนหน้านี้นั่นแหละ ซึ่งครั้งนี้พอฮาวิได้ก่อเหตุแล้วก็มีเหยื่อถูกฝังอะไรต่างๆนานา หลังจากที่ถูกตำรวจตามจับฮาวิก็ได้มีการสารภาพทุกอย่างที่เขาได้ทำลงไปกับเหยื่อ3รายแรกนะ แล้วก็รวมถึงคนที่เขากำลังลงมือด้วยว่ามันเป็นมายังไงแล้วเขาเนี่ยทำอะไรไปบ้าง ซึ่งในใจลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็คงมองแล้วนะว่าการที่สารภาพออกไปมันอาจจะทำให้โทษลดลงด้วย แต่หลังจากที่สารภาพเสร็จแล้วเขาก็ได้มีการใส่ความรู้สึกส่วนตัวลงไปด้วยว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำลงไป และเขาก็หวังว่าการที่เขาจะสารภาพแล้วก็คิดได้ในตอนนี้เนี่ยร่างทุกร่างที่เขาได้ลงมือไปเนี่ยจะยอมยกโทษให้เขา และก็ยังบอกอีกว่ารู้สึกขยะแขยงกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป แต่ใครจะไปรู้แล้วว่าการที่สารภาพแบบนี้เนี่ยมันรู้สึกผิดจริงๆหรือเป็นเพียงเพราะว่าอยากจะได้รับการลดโทษหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็ไม่มีใครรู้นะและแล้ววันที่ 15 ธันวาคมปี 1985 ตัวฮาวิก็ได้ขึ้นศาลซึ่งก่อนที่จะขึ้นศาลเนี่ยตำรวจก็ได้มีการไปรวบรวมหลักฐานไว้แล้วนะอย่างหนาแน่นเลยตามที่เขาได้เล่าไปว่าได้ทำอะไรลงไปฝังที่ไหนตำรวจก็ได้มีการขุดคุยแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นร่างของหญิงสาวที่เป็นเหยื่อของเขาหรือว่าจะเป็นหลักฐานอื่นๆที่เขาเนี่ยเก็บมาจากเหยื่อรวมถึงรูปภาพภาพถ่ายต่างๆเรียกได้ว่ามันเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างที่จะรัดกุมแล้วก็แน่นอนว่าเขาดิ้นไม่หลุดแน่นอนพอถึงวันจริงๆเนี่ยทุกคนก็ต่างคาดหวังใช่ไหมว่าตัวฮาวิจะต้องรู้สึกกระวนกระวายบ้างเพราะว่าวันนี้มันเป็นเหมือนกับวันที่ชี้ชะตาตัวเองแล้วนะว่าจะได้กลับไปอยู่คุกหรือว่าอาจจะโดนโทษอย่างอื่นที่หนักกว่าแต่มันก็ผิดคาดนะเพราะว่าในวันที่ขึ้นศาลฮาวิค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆแล้วก็ดูสงบเสงี่ยมเหมือนกับไม่ได้รู้สึกอะไรว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันอะไรของเขาแล้วพอถึงคราวที่ฮาวิจะต้องลุกขึ้นพูดฮาวิเนี่ยกลับพูดในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับนักโทษคนอื่นๆซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเป็นนักโทษคนอื่นเวลาที่เขาขึ้นศาลเขาก็มักจะพูดเพื่อขอความเห็นใจจากศาลแต่ครั้งนี้ตัวฮาวิเองกลับพูดในลักษณะประมาณว่าเขาเนี่ยสมควรที่จะได้รับโทษประหารชีวิตแล้วแหละมันเป็นโทษสถานเดียวที่มันเหมาะสมกับเขาที่สุดตอนนี้ซึ่งเขาเนี่ยได้ให้เหตุผลว่าการที่ผมนั่งอยู่ที่นี่และได้ฟังบันทึกเหล่านั้นหรือหลักฐานต่างๆที่ตำรวจได้หามาผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยถูกผมฆ่าจริงแล้วเธอเนี่ยก็จากไปแบบที่ทุกข์ทรมานมากๆและยังร้องขอชีวิตผมตลอดทั้งคืนในทะเลทรายนั้นซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าจะน่ากลัวแล้วแต่ผมก็ยังรัดคอของเธอและผมเนี่ยไม่สามารถที่จะละทิ้งภาพที่ผมเห็นในคืนนั้นของเหยื่อแต่ละรายได้เลยดังนั้นเนี่ยผมเนี่ยสมควรแล้วที่จะได้รับโทษประหารชีวิตนะเพราะว่ามันเป็นทางออกเดียวที่ทำให้ผมไม่ต้องเผชิญกับสิ่งที่ผมรู้สึกว่าละทิ้งหรือว่าคิดถึงมันไปได้ก็เรียกได้ว่าเป็นนักโทษอีกคนนึงที่มาผิดคาดเหมือนกันมันก็เลยทำให้ทางคณะลูกขุนใช้ระยะเวลาไม่นานในการตัดสินโทษแล้วมันก็เป็นไปตามคาดนั่นก็คือตัวของแฮร์รี่เองเนี่ยได้ถูกตัดสินลงโทษประหารชีวิตในข้อหาฆาตกรรม3รายแล้วก็มีการข่มขืนกระทำชำเราผู้หญิงนะอีกหลายรายอีกด้วยและสุดท้ายก่อนที่จะปิดศาลเนี่ยตัวของผู้พิพากษาเองก็พูดในลักษณะประมาณว่าผมหวังว่าพระเจ้าเนี่ยจะยกโทษให้คุณนะพอหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาตัวฮาวิก็เลยได้ถูกย้ายจากห้องนอนห้องคุมขังนักโทษปกติเนี่ยไปยังห้องคุมขังนักโทษลานแดนประหารแล้วเขาเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นะในการรอความตายและสุดท้ายก็จบชีวิตลงที่ห้องรมแก๊สเมื่อวันที่18กันยายนปี 1959 เวลา 10 นาฬิกา และเรื่องราวของเขาเนี่ยก็ได้จบลง
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่พวกเรานำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันในวันนี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่โรคจิตมากๆเลยนะเพราะว่าฟังดูแล้วนะมันพยายามจะเซ็นเซอร์อะไรเนื้อหาอะไรหลายๆอย่างมากๆเลยนะครับ
แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวอะไรนะ เพราะว่า
อืม
มันเป็นพฤติกรรมของการที่แบบเหยื่อถูกหลอกไปถ่ายแบบ ซึ่งจริงๆแล้วอาชีพนางแบบเนี่ย ถ้าเราดูตามในหนังเนาะ ถ้าเป็นหนังต่างประเทศเนี่ย มันก็มีหลายคนที่เขาอยากจะเป็นนางแบบ เขาก็จะพยายามเหมือนกับว่าหา
อืม
connection ที่เป็นตากล้องเพื่อที่จะถ่ายรูปโปรไฟล์ของเธอ แล้วก็ยื่นไปยังนิตยสารอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนมีแรงจูงใจที่ถูกหลอกได้ง่ายขึ้น
ใช่ อืม
แต่จริงๆแล้วคนไทยเองเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆลองฟังข่าวแบบที่ผ่านมาเลยเนี่ยมันมีเยอะมากที่นางแบบหรือว่าเน็ตไอดอลต่างๆเนี่ยถูกตากล้องหลอกไป แล้วก็หลอกไปทำอย่างนั้นแหละแต่มันโชคดีที่แบบว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้นทำให้แบบว่าจากไปเลยแบบในคลิปนี้
ใช่นะครับเพราะว่าคนร้ายเนี่ยอาศัยช่องทางในการเหมือนกับความอยากดังพอคนเราเนี่ยมีความโลภที่อยากจะดังอยากจะนู่นนี่นั่นมันก็เป็นเรื่องราวปกติทั่วไปเนาะและยิ่งแบบ make profile ว่าตัวเองเป็นช่างถ่ายภาพจากที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยพูดไปพูดมาอาจจะหลงเชื่อได้ไง
คน ใช่แล้วนะคะ
เออ
ก็เป็นอีกคนนึงเลยนะที่เขาพูดแล้วแบบหลอกล่อสาวๆได้
ใช่ก็ฝากให้เพื่อนๆเอาไปแบบในชีวิตประจำวันเนี่ยเนาะอาจจะไปโดนหลอกในเรื่องอะไรก็ได้หลอกไปลงทุนหรือหลอกไปทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆอะหลอกถ่ายรูปมาเยอะมากนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนสมัยมหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คนที่เขาเป็นตากล้องเขาก็จะชอบหลอกแบบหลอกสาวๆ
สาวๆสวยๆและนี่คือสวยๆก็เลยโดนหลอก
ไปถ่ายรูปเหมือนกัน
ใช่ไหม
<laughs> แค่ยกตัวอย่างให้ฉันฟังเยอะแค่จะบอกว่ามันมีจริงๆ
อืมแต่ก็สวยอยู่ใช่ไหม
ก็สวยอยู่
ก็วันนี้นะครับถ้าใครที่ชอบเรื่องราวที่พวกเรานำมาเล่านะก็อย่าลืม
กดไลค์กับ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ หรือใครเนี่ยเคยแบบเจอประสบการณ์หรือเรื่องราวที่แบบว่าเฮ้ยมันแบบสุ่มเสี่ยงโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาเล่ามาแชร์ได้นะคะเผื่อเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยมาอ่านเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเคยมีอะไรแบบนี้ด้วยหรอ
เออ ใช่ถ้าใครที่คิดเห็นอะไรยังไงก็มาร่วมพูดคุยกับพวกเราได้ที่ด้านล่างนี้นะครับ
ใช่แล้ว แล้วอาทิตย์หน้านะคะจะเป็นเรื่องราวอะไรน่าสนใจขนาดไหนต้องรอเลย
สำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ